Hi everyone, studying English with BanKruTew linstitute is your shortcut to your goal in your life. สวัสดีครับทุกท่านผมณพลกฤษณภูติครับ หรือครูติว ผมเป็นเจ้าของสถาบันภาษาอังกฤษบ้านครูติวครับ ผมอยากชวนคุณมาเรียนคอร์สออนไลน์แรกของผมชื่อว่า TOEIC 700 คุณก็ทำได้ ครับในปัจจุบันโลกของเราเป็นโลกไร้พรมแดน ภาษากลางในการใช้คือภาษาอังกฤษครับ ดังนั้นประเทศไหนที่ประชากรพูดภาษาอังกฤษได้มาก ก็จะนำไปสู่การพัฒนาในธุรกิจได้ครับ ผมหวังจะนำความรู้ตรงนี้มาช่วยให้คนไทยประสบความสำเร็จในการใช้ภาษาอังกฤษนำไปสู่การพัฒนาประเทศชาติของเราต่อไปในอนาคตครับ ใครก็ได้ครับที่อยากมีความก้าวหน้าในเรื่องของอาชีพแล้วก็การศึกษาครับ ในปัจจุบันครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสายการบินนะครับ การขนส่งนะครับ การพยาบาลปิโตรเคมีนะครับ หรือบริษัทข้ามชาติครับ รับสมัครผู้ที่ได้รับผล TOEIC ตั้งแต่ 550 ขึ้นไปครับ ดังนั้นใครที่ได้ 700 เนี่ยโอกาสที่จะได้เข้างานเนี่ยมีมากมายครับ รวมทั้งการโปรโมทของตำแหน่ง การขึ้นเงินเดือน การเรียนต่อทั้งภายในและนอกประเทศครับ มีทั้งหมด 7 หัวข้อครับ ตรงนี้ผู้เรียนจะได้รับในเรื่องของทางลัดในการทำข้อสอบให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากที่สุดในเวลาที่กำหนดไว้ในเวลาทำข้อสอบครับ ตรงนี้หาอ่านไม่ได้ในตำราทั่วไป แต่ถ้ามาเรียนกับผมจากประสบการณ์ที่ผมสอนมามากกว่า 10 ปีครับนำมาสรุปแล้วก็เอามาให้ท่านโดยตรงเลย ซึ่งท่านนำไปใช้ก็สามารถทำให้เกิดความสำเร็จในการสอบได้ แค่คุณตั้งใจดูคอร์สของผมตั้งแต่ต้นจนจบ 7 ขั้นตอน ผมการันตีให้คุณ 2 ข้อ 1. ทำข้อสอบทันเวลา 2. ได้คะแนน 700 อัพ ขอบคุณทุกท่านครับ เรามาพิชิตคอร์ส TOEIC 700 ด้วยกันครับ I really appreciate your interest in my class. Let's achieve your goal in your life.